อันนี้สามารถตักได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ต่าง
จะได้ทุกอย่างค่ะ ใส่ไข่ไส้สองฟองนะคะ
ตลาดนะ อ่า
ใส่ไข่สองฟองนะยี่สิบ
เอาดู
ข้าว
ห้าบาทนะครับราดข้าวพร้อมเลยใช่ไหมครับ
นะครับ เข้ามานี่เลย
ใช่ค่ะ
ไข่เจียวอีกแล้วไข่เจียวคนมุงมุงเยอะมาก
ตัวเองนะทำตอนไหนอ่ะ
นี่นะให้ดูด้านหลัง
ไม่ใช่ค่ะพี่คนนี้เขามาก่อนค่ะ
นะครับลูกค้ามากินข้าวไข่เจียวก็ยังเป็นอาหารที่อร่อยและทำง่ายนะครับ
ของพี่เขาจดด้วย
แต่ว่าร้านเนี้
พี่เดี๋ยวทอดให้
อันนี้แยก
เดี๋ยว
พี่ผู้หญิง
ไว้ที่หลัง
เราไปดูกัน
ก่อน
ก็ได้
ว่า
เออ
ไหน
พิเศษยังไง
สวัสดีครับ
นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะ
เครื่องมันเยอะนะพี่
เครื่องเยอะ
เครื่องเยอะจะทอดลำบากนิดนึง
นะแบบว่าไข่ประสานเครื่องไม่ติดแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวพี่ค่อยมา อันนี้ให้เขาก่อน
เป็นบุฟเฟ่ต์สามารถตักได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
นี่นะครับอันนี้ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะนี่
ราดข้าวพร้อม ยี่สิบห้าบาท
เครื่องเยอะมากนะครับ มีกี่อย่างเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดอย่าง เครื่องสิบแปดอย่างนะครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เอ่อ
ลูกค้ารุมล้อมนะฮะ
หน้าการไฟฟ้าค่ะเป็นอาดงตานะคะ
หน้าการไฟฟ้านะอ่าวดงตาล
ข้าวไข่เจียวนะบรรยากาศ
อันนี้ของพี่ผู้หญิงอันนี้อันไหน
ริมทะเลแบบนี้นะครับ
อันนี้ของใครอ่ะ
เครื่องจุกๆเลยนะครับ
ของพี่ผู้ชายปะ
เอาไว้ก่อน
ใช่พี่ผู้ชายเดี๋ยวอันนี้ให้พี่ผู้หญิงเขาก่อน
นี่นะแล้วที่สำคัญนะครับให้ดูป้ายนะข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ยี่สิบห้าบาท
พี่ผู้ชาย ก่อน
เขาบอกว่าตักไม่อั้น ตักได้เลย ตักได้เลยครับ ตักได้เลยนะแม่ค้าสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
แม่ค้างงไหมไอ้กล้องไหนดี
แม่ค้าอยู่แต่หน้าตา
ช่องไหนดี
แม่ค้าทิ้งไปไม่ได้นะพี่
นี่นะ
ลูกค้า
ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่ดู อันนี้ตักเองเลยใช่ไหม เอาแบบไม่เกรงใจแม่ค้านะ
ไม่เกรงใจ
นี่นะชอบอันไหนก็ตักได้เลยนะครับ มีเครื่องทั้งหมดเท่าไหร่นะสิบแปดอย่างใช่ไหม
ถึงนะคะสอง
ทั้งหมดกี่อย่างครับ
เห็นเมื่อกี้ใครนับ
แถว พี่นับได้เก้าไงฝั่งละเก้าแถวละเก้าสองแถว
สิบแปดอย่างนะ ตักไม่อั้นนะครับ
นี่นะ
ก็มากกว่านี้นะพี่แต่หนูหาเครื่องได้แค่นี้ใครอยากกินอะไรก็บอกได้นะคะ
เอาอีกชุดหนึ่งค่ะสอง
แป๊บนึงนะคะ
นี่ได้
เดี๋ยวเราต้องลองนะ เราต้องลองนะปักหลัก
ต้องลองต้องลองแม่ค้าบอกว่าอยากอยากกินอะไร request เข้ามาเดี๋ยวจัดเพิ่ม
อย่างมาละลูกค้าก็ request มามาละอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อะไรคะ
เนี่ยแก้วเนี้ยเท่าไหร่
ยี่ห้าจ้ะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้าสองฟองเลยเหรอ
ใช่
อ่าไข่สองฟองค่ะ
โอ้ยี่ห้าบาทไข่สองฟอง
ใช่ค่ะไข่จะแพงค่ะเราก็เลยขายถูกอะพี่
นะ อันนี้ขายเอาอะไร เอาสนุกเอามา
ขายเอามัน
ยี่ห้าบาทไข่สองฟอง
นี่นะ
เครื่องพวกนี้นะ ไม่อั้นนะครับ
คุณตักเท่าไหร่ตักไปเลย
อันนี้อันนี้ไม่จุใจเหรอเมื่อกี้
สามคนค่ะสามคน
อ๋อสามคนสามคน
ใช่สามคน
นึกว่านึกว่าเมื่อกี้ยังแบบเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง
สามคนค่ะ
นี่ให้ดูให้ดูลูกค้าเขาตักนะ
แล้วเอาเหรียญ
เอาแบบไม่เกรงใจนะ
ไม่เกรงใจ
จัดเต็มจัดเต็ม
ลูกค้าจะไม่กล้าตักแล้วค่ะอย่างนี้
นู่นนู่น
สามสามถ้วยได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราต้องลองปักหลัก
นี่ต้องลองนะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นหมูหรือเป็นไก่
เป็นไก่บดค่ะบางวันก็ไก่
ไก่บด
บางวันก็หมู
อ๋อบางวันก็ไก่บางวันก็หมู
แป๊บนึงนะคะ
ถ้าหมูแพงก็ไปไก่
เอาอีกเอาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วไม่พอ
เดี๋ยว
แก้วไม่พอ
นะโอ้ตอนนี้ลูกค้า
ลุมล้อมนะ
ลุมล้อมนะสั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอแก้วแป๊บหนึ่งแก้วไม่พอตอนนี้
แก้วเยอะแต่น้อง น้องผู้ช่วยหนูต้องแก้วเยอะ
ขายยังไงครับเนี่ย
งง
เออใส่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างครับ
ขายยังไง
จ่ายยี่ห้าบาทค่ะ
ตักใส่เองด้วย
ยี่ห้าบาท
ข้าวพร้อมไข่ค่ะ เครื่องด้วยค่ะยี่ห้าบาท
นี่ ข้าวพร้อมไข่เครื่องเครื่องด้วยนะทั้งหมดนี้ราคายี่สิบห้าบาท
กินข้าว ไข่เจียวบุฟเฟ่ต์นะบรรยากาศสวยๆตรงนี้เองนะครับ
ร้าน request กล่องเบลอเลยเนี่ย
ครับ
ทำไมตอนนี้เหลือถ้วยสีเดียว
ไหนคะ
ถ้าลุงไม่เกรงใจลุงก็ยกอันนี้
หนูว่าหนูก็ใช้
นี่เลย
ก็ได้
หนูว่าหนูก็ใช้ถ้วยปกตินะ
ถ้วยเดิมถ้วยเดิม
ถ้วยเดิมไม่มีการเปลี่ยนถ้วยค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนวัตถุดิบนะคะ เดิม
นี่นะให้ดู
เราอุตส่าห์วิ่งมาจากบ้านอำเภอเนี่ย
ค่ะ
นี่นะอืมเรียบร้อยแล้วยี่สิบห้าบาท
ไม่ลูกค้าหนูมาจากระยองนะเมื่อกี้ อันนี้ของพี่ผู้ชายของพี่
หมีทะเล
ถ้วยหนึ่งได้ไปยังคะขออันนี้ให้
ไอ้เขามาจากระยองใช่ไหมอันนี้มาจากกรุงเทพเลย ตั้งใจมาเลยเนี่ย
นี่มาชลบุรีตั้งใจมาเหมือนกันครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
ดีไหม
อ๋อ นี่ไม่ใช่ไข่อย่างเดียวนะ นี่ มีซอสแถมให้ด้วยนะครับ มีซอสมีเครื่องปรุงน้ำปรุงน้ำพริก
ค่ะ
แล้วแต่ชอบเลยนะครับ
ก็ไม่ไข่ก็ไม่จะปรุงเติมน้ำปลาเติมซอสเลย
ว่าต้องเพิ่มเตาแล้วมั้ง
ว่าเป็นอยู่คนเดียวพี่
ทอดไปเดียว
น้องยี่สิบบาท
ทอดไข่มันยากด้วยเหรอ
ไปยืนไปยืนข้างลุงเอก
อะไรนะครับ โอเคครับครับ
อืมให้ดู
จุกๆกันไปเลยนะครับ
อันนี้ของพี่ผู้ชายอีกถ้วยหนึ่ง
ทำงานกี่โมงครับ
อันนี้ของสามถ้วยของใครเนี่ย
สามถ้วยผู้หญิงเดี๋ยวพอจ่ายตังค์แล้ว
ช่วยอย่างนึง
ครับ
ป้าครับป้า
เดี๋ยวเข้าไปดูที่กระทะ
แต่เขาจะผ่านการใช้งานมาเยอะหน่อยนะคะ
วันนี้หนุ่มเมืองชล Channel พามา
ให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะ วิวสวยมากนะบรรยากาศนี่เลยนะครับ นั่งกินไข่
ทานกันเหรอคะเนี่ย
มีอ๋อมีเสือให้ด้วยนะครับ
หนูก็มาเองนี่แหละ
อ๋อไม่
ไปไปไม่ได้อีก
เผื่อลูกค้าอยากนั่งทานหลังร้าน
อ๋ออยากนั่งทานหลังร้านนะครับ
ใช่
อันนี้อะไร
แต่มันจะแออัดนิดนึง
จะล้นถ้วยนะครับ
อย่างเลย
โอ้โห แก้วนั้นแก้วนั้น
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
ดูแก้วนี้
แก้วนี้โอ้ย
ใส่ไข่ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
เอาไข่ใส่ตรงไหนเลย
คนคนเดี๋ยวมันได้เหนียว
อ่ะจัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มจัดเต็ม
หัวเราะหน่อยหัวเราะหน่อย
นี่นะ
ผมก็วิ่งมาไกลนะแหนนู่น
แล้วมาจากไหนครับเนี่ย
บ้านอำเภอ
วัดหนุ่ม
ใกล้ๆนี่ใกล้ๆร้านสีนวล seafood
อ๋อ
มาไกลกว่า
รู้ว่ากว่า
เออหนูมาไกลกว่า หนูมาไกลกว่าหนูมาจากระยอง นี่
ไอ้ลูกค้ามาเดินทางมาจากระยองมากินไข่เจียว
อ๋อคือเนี่ย ตรงเนี้ยขายทุกวันเนี้ยแหละ
ดูตีไข่ดูตีไข่
กดไม่ได้ไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรแล้วไอ้ถึงจะเทใส่ไปเลย
นี่นะ
นะ
อันนี้ถ้วยแรกถ้วยแรกนะถ้วยแรกของใคร ที่เขาสั่งจ้ะ
ก็ได้เดี๋ยวมาเอาสามถ้วย
อ๋อ
นี่นะ อันนี้ confirm การันตีไม่ได้แค่ไม่ดูในดูในเพจมาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอแก้วใบด้วย
อ๋อไปเบรกที่เขาอ่ะ
ใช่ใช่ดูในเพจดังมา ครับ
อืม
ปักหลัก Channel ก็ดังนะ
หนุ่มเมืองชล Channel ก็มาเหมือนกันนะครับ
นี่ให้ดู
เมื่อกี้แม่ค้าบอกให้ผมทอดไข่ด้วย
ให้ทอดเองด้วย
ให้ทอดเองด้วย
จัดดิครับ
บุฟเฟ่ต์ไงพี่
บุฟเฟ่ต์อะทอดกินเองเลย
ทอดกินเองเลย
แม่ค้าจะนั่งเฉยๆให้ลูกค้าทำกันเองบุฟเฟ่ต์
อ่า
เพราะว่าเคยมีแล้วนะลูกค้ายืนทอดเอง
มีไหม
ถ้าเราใส่ชามแบบเนี้ยเราเพิ่มราคาได้ป่ะเอาทุกอย่างเลย
นี่ค่ะ อะไรนะคะ
มันใส่อันนี้อยู่แล้วค่ะ
ราคาเอาเครื่องใส่แบบเนี้ยเออแล้วเอาทุกอย่างเลยแล้วก็
อ๋อ
จัดชุดใหญ่
ใส่
ยังไงนะ
คิดเท่าไหร่ก็ว่าไป
หมายถึงจัดชุดใหญ่
ใส่ใส่ใส่
ไม่เอาแก้วแล้ว เอาถ้วยนี้เลย
เอานะเอาถ้วยแบบเนี้ย
โอ้ย
อ่า เท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าถ้วย
เท่าไหร่
หนูไม่เคยขายถ้วยแบบนี้อะดิ
ร้อยหนึ่ง ยังไม่เคย ไม่รู้เลยไข่ไข่กี่ฟอง
ยังไม่รู้เลยจะไข่กี่ฟอง
เปล่า ไอ้ของฟองตามของหมดเลยเนี่ย
อ๋อไข่สองฟอง
อ๋อ
อ่า
แต่ใส่เครื่องทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใส่เครื่องทุกอย่างจะใส่ถ้วยนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้แค่ แค่ใส่แก้วเนี่ย
ก็เต็มแล้วเนี่ยค่ะ
เต็มแล้ว
มันก็ยังจะไม่ติดกันแล้วนะ
ใส่ถ้าใส่ไปใส่เต็มกระทะเลยนะ
นี่นะแบบอืม
ต้องรอน้ำมันนะพี่ น้ำมันเสด็จอ่ะ
อืมต้องรอน้ำมันเสด็จนะครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะอมน้ำมันไง
อื้อหือนี่ให้ใส่อย่างนี้เลยแบบ
อืมยี่ห้าบาทนะ
ก็ขาย
จานนี้ถ้วยนี้ 25บาท
ยี่สิบห้าบาท
นะครับ
อ่าขายยุคโควิดเนี่ยแหละค่ะ
ดูนี่
โอ้โหไข่
พี่
อืม
ไข่ยุคโควิด นะ ราคานี้นะครับ
ใส่ทุกอย่าง
ชุดนี้คือสามถ้วยนี้
สามถ้วยใช่ เนี่ยเราเหลืออีกถ้วยหนึ่งใช่ลูกค้าสั่งไว้เดี๋ยวมาเอา
อื้อหือ
อืม ต้องลองต้องลองนะปักหลักเราต้องลองนะ
ต้อง เราเราต้องลองอยู่แล้วนะครับ อันนี้
ที่หนูเอาลังมาเนี่ยเพราะบังลมนะ
บังลมลมมันแรงริมทะเลเนาะริมริม
นะ
ใช่
อ่าวนะ
ด้านนู้นก็ตักกันไม่หยุดเลยนะครับบุฟเฟ่ต์นะ
นี่ครับ นี่เดี๋ยวให้ดู
ค่ะ
เอาจุกๆเลยนะพี่
ลูกค้าบอกไม่เกรงใจอยู่แล้ว
ไม่เกรงใจอยู่แล้วบุฟเฟ่ต์นะ
มารถมา
หลบรถนิดนึงนะคะ รถรถเข้ารถเข้ารถขายของบางร้านเขาก็เพิ่งมา
ปกติเปิดกี่โมงครับเนี่ย
ปกติถ้าจันทร์ถึงศุกร์สี่โมงครึ่งค่ะ
สี่โมงครึ่ง
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็สี่โมง
อ๋อเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณสี่โมงนะครับ
ใช่ เพราะว่าเขาต้องให้เจ้าหน้าที่เขาทำเลิกงานก่อนเขาถึงจะตั้งได้
อ๋อ
อืม
มันเป็นที่จอดรถของเจ้าหน้าที่เขาแบบลูกค้าลูกค้ามาจ่ายค่าฟงค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นที่จอดรถของเจ้าหน้าที่ ครับ
หน้าการไฟฟ้าพอดี
ก็พิกัดอยู่หน้า
หน้าการไฟฟ้าสัตหีบ
หน้าการไฟฟ้า
หน้าการไฟฟ้าสัตหีบนะครับ หรือว่าปักหมุดผมปักหมุดมาอ่าวดงตาลนะครับ
เอาดงตาลเจอเลย
นี่อันนี้ อ๋อคือน้ำมันเปลี่ยนตลอดเลย
เปลี่ยนตลอดค่ะ เพราะว่าถ้าทอดหลาย ๆ รอบมันจะดำ
มันจะดำนะครับ
ใช่
นี่สุดยอดนะ
อืม
ค่ะอัน อันนี้ของของใคร
นะยี่สิบห้าบาท
ของอ๋อ
โอ้โห ลงไม่หยุดเลย กระทะต่อกระทะ
อ่าเดี๋ยวจะไปบางเธอนะให้เขาดูอ่ะเนี่ยเขาขายกันแบบเนี้ย
โอ้โห
ครับ อ๋อเขาขายแบบนี้ เอาไปขายบ้าง
อ้าวเขาจะได้มา
อ๋อ จะได้มา
อ๋อ
นี่นะยี่สิบห้าบาทบุฟเฟ่ต์นะครับลูกค้าก็มาตัก
แต่วิ่งไม่ช้าหรอก
ลุมล้อมคนลุ
ตักไม่อั้นเลย
แค่นี้เองบ้าน
มล้อมเลยนะครับ
นะครับ
อำเภอร้อยสี่สิบแป๊บเดียวก็มาถึงเลย
พี่ระวังน้ำมันกระเด็นนะ
เอาเลยครับตามสบายเลย
ค่ะ
ผมทนแดดทนฝน
สีทนได้
เนี่ย เยอะจนแบบไข่ไม่ติดแล้วนะ
ใครไม่ติดกันแล้วนะ
ไข่มันไม่เกาะเครื่องค่ะ จะเป็นอะไรนะ เครื่องคลุกไข่
เครื่องชุบไข่
จะบอกกับลูกค้าตลอดค่ะว่าเออไข่มันจะไม่ติดกันนะพี่นะ มันจะแยกตัวนิดนึงนะพยายามทอดให้มันแห้ง
จริงๆ ได้เยอะกว่านี้นะ แต่แม่ค้าบอกคิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรมาเพิ่มนะครับ
ใช่ค่ะต้องบอกนะคะ
อยาก
request มาได้เลยนะครับ
อ่า request คอมเมนต์มาเลยนะครับ
อืมไข่จะไม่เกาะเครื่องแล้วนะครับ
นี่นะแบบอื้อหือ
อืม
อ่ะจ้าของพี่
นี่นะขอบคุณลุงก่อนขอบคุณลุงก่อนเนี่ย
นี่นะ
อันนี้ค่ะคุณลุงเขาแล้วค่ะ
อ๋อ
เอาคุณลุงไปแล้วนะ คุณลุงไปแล้วเมื่อกี้
อันนี้ของใครหอม
อันนี้ของอยู่
นะอ๋อของกี่ถ้วยหนูกี่ถ้วยนี่กี่ถ้วยกี่ถ้วยของพี่
ข้างหลัง สวย
ถ้วยหนึ่งได้ค่ะ
นี่นะแบบเน้นๆจัดเต็มสองฟองเครื่องไม่อั้นนะครับ
มาไกลต้องทำให้คุ้มพี่
มาแต่ต้องเอาให้คุ้ม
ใช่ค่ะ มาจากระยองมาเนี่ย
มาจากระยองนะขอจัดเต็ม นี่นี่ให้ดู โอ้
มาไกลเราต้องมาให้คุ้มค่ะพี่
โหเต็มแก้ว
โอ้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
มาค่ะมาไกลเนาะ
มาไกลนะ
ไม่เกรงใจแม่ค้านะ
นะคะ
เดี๋ยวแบบ
ตามใจชอบเลยนะครับ
เรามาไกล
ไข่สองใบเช่นเคย
ไข่สองฟองนะครับ คนไม่ได้
อะไรพี่ของอันนี้ของใคร
ตักใส่เองได้เลยนะ